สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำน้ำบูดูทรงเครื่องกันนะคะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำบูดูค่ะ น้ำบูดูนะคะจะเป็นอาหารท้องถิ่นทางภาคใต้นะคะ แล้วก็มีหอมแดง พริก แล้วก็กุ้งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะปอกหอมแดงแล้วก็ซอยนะคะ ซอยหอมแดง ซอยพริกค่ะ ส่วนกุ้งนะคะ เราปอกเปลือกกุ้งแล้วก็ล้าง หลังจากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นำหม้อตั้งไฟนะคะ หม้อเล็กๆ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง อันนี้โอใส่น้ำซุปไปนะคะ น้ำซุปของอีกหม้อนึง จริงๆจะเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำซุปก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะนำกุ้งนั่นแหละค่ะ มาลวกนะคะ ลวกกุ้งในหม้อนี้เลย กุ้งเนี่ยเราจะลวกพอสุกเท่านั้นนะคะ เมื่อรู้สึกว่ากุ้งทั้งหมดเนี่ยสุกแล้ว เราก็จะตักกุ้งขึ้นมาก่อนนะคะ ตักกุ้งขึ้นมาใส่ถ้วยไว้เลยนะคะ ใส่ถ้วยใส่ภาชนะไว้ พักไว้ก่อนนะคะ กุ้งพักไว้ก่อน ส่วนน้ำลวกกุ้งเมื่อกี้นะคะ ที่เหลืออยู่ก้นหม้อเนี่ยเราไม่ทิ้งนะคะ เราจะเอาน้ำบูดูอะค่ะมาต้มด้วยกันเลยนะคะ ตักน้ำบูดูมาต้มในหม้อนั้นเลยค่ะ ต้มจนเดือดหนึ่งเดือดนะคะ ตรงนี้ลองชิมดูนะคะ บางคนอาจจะเติมน้ำตาลไปหน่อยนึงเพิ่มรสชาติก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาเทใส่กุ้งที่เราลวกไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงและพริกที่เราซอยไว้แล้วเนี่ยตามลงไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้น้ำบูดูทรงเครื่องที่แสนอร่อยแล้วค่ะ ไม่ว่ามื้อนั้นเราจะกินอาหารอะไรนะคะ ถ้ามีน้ำบูดูทรงเครื่องถ้วยนี้อยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ย อาหารมื้อนั้นจะยิ่งเพิ่มรสชาติความอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะคะ น้ำบูดูทรงเครื่องค่ะ อร่อยมากๆเลยรับรอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการกินค่ะ สวัสดีค่ะ